สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ Nine Entertain กันแล้วนะคะวันนี้เจอกับเราสองคนใบเตยและ
ใช่แล้วครับ เต๋อครับผมมาอัปเดตข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมนะฮะข่าวชัวร์ข่าวจริงข่าวแท้ไม่มั่วนิ่มแน่นอนนะครับผมจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นอัปเดตเนี่ยอยากจะเอาใจพี่น้องทุกคนครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว นี่ได้ยินขนาดนี้ก็รู้แล้วนะคะ เป็นเรื่องของวงในตำนานอย่างคาราบาวนั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ
นี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แอ๊ดคาราบาวเนี่ยเขาเคยออกมาประกาศยุบวง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็นมีงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตแอ๊ดบาวอะคูสติกนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตที่หลายๆคนเคยไป
ใช่ นี่ ปกติจะร็อกหน่อย
มันแต่ว่าคราวนี้เขาจะมาแบบชิลๆช้าๆ ให้แฟนคลับได้แบบนั่งฟังกันแบบสบายๆ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกหลายคนก็งงแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้าแอ๊ดเคยลั่นออกมากลางเวทีเลยว่าคาราบาวเนี่ยจะยุบวงนะแล้วก็จะยุบวงเนี่ยช่วงมีนาหรือไม่ก็ประมาณวันที่1 เมษายนเนี่ยนะฮะจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายนะฮะว่าเหตุผลตอนนั้นเขาบอกว่าสมาชิกในวงก็เริ่มมีอายุเยอะขึ้นแล้วคือไปเล่นแล้วมันก็เหนื่อยนะฮะซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังมีงานโชว์ออกมาเรื่อยๆ
ใช
คาราบาวก็ยังมีคอนเสิร์ตไปออกงานโชว์นะฮะหลายคนก็ยังเลยงงว่าอ้าวแล้วตกลงคาราบาวยุบไม่ยุบ
่ สรุปแล้วจะยุบไม่ยุบเมื่อวานนี้ก็เลยต้องถามน้าแอ๊ดซะหน่อยนะคะ ซึ่งน้าแอ๊ดก็บอกตามตรงแหละว่าที่บอกตอนนั้นว่าจะยุบก็คือจะยุบคือตั้งใจจะยุบจริงๆนะคะเพราะว่าสมาชิกวงหลายๆคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอยู่มานานแล้วอายุมากแล้วล้มป่วยบ้างรู้สึกไม่ไหวบ้างนะคะ
ครับ อายุเริ่มมากแล้ว
แต่สาเหตุที่กลับมาฮึดเล่นคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะว่าเหตุการณ์สูญเสียหนึ่งในสมาชิกของวงอย่างพี่ดุกคาราบาวนั่นเองค่ะหลังจากที่ได้สูญเสียพี่ดุกไปเนี่ยนะคะ
อืม ครับผม
สมาชิกเขาก็เลยมานั่งคุยกันว่า
อืม
โอ้ไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้จะเล่นดนตรีไปจนกว่าจะตายคาเวทีกันไปข้างหนึ่งเลยเพราะที่ผ่านมา
เออ เล่นให้แบบ นะ
โอ้40 กว่าปีนะคุณผู้ชมคาราบาวเนี่ยอยู่กับเสียงเพลงอยู่กับคอนเสิร์ตอยู่กับคนดูมาโดยตลอด
ครับ
ถ้าหากว่าล้มเลิกไปหยุดเล่นดนตรีไปสงสัยได้เป็นซึมเศร้ากันพอดีลองไปฟังเสียงน้าแอ๊ดกันดูค่ะ
นั่นสิฮะ
ไม่เลิกแล้ว ไม่เลิก <laughs> พวกเราจะอยู่กันกับทุกคนจนกว่าจะใครจะตายไปก็หาคนมาแทน ถือถ้าผมตายไปก่อนนะโอเคนั่นคงจะเลิก ตอนแรกที่เราจะเลิกเนี่ยเราเลิกจริงๆนะเราคิดเพราะว่าพวกเราป่วยเจ็บป่วยกัน แต่พอป๋าดุกเสียไปเนี่ยทุกคนกลับฮึดขึ้นมาอีก บอกว่าตายคาเวทีแม่งเลยดีกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ คือเขาบอกเขาคิดว่าถ้าเราเลิกหยุดอยู่กับบ้านนะ สิ่งที่แกเกิดขึ้นก็คือเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอน แล้วศิลปินเนี่ยเป็นเยอะ ศิลปินในโลกเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเพราะว่าเขาเคยโด่งดังเขาเคยไปไหนแล้วก็มีแต่คนห้อมล้อมตอนนี้เรารับงานลดลงครับเรารับแค่เราเมื่อก่อนเราเล่นทุกวันแต่ตอนนี้เราเหลือแค่ว่า สัปดาห์หนึ่งเราขอให้แค่5วันพอ ครับเดือนหนึ่งก็ไม่เกิน20วัน พอแล้วจะได้มีเวลาพักผ่อนแล้วก็รับเฉพาะจังหวัด ในปริมณฑลเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไกลแต่ถ้าจะไปไกลทีจะไปเหนือหรือจะไปใต้ทีก็ต้องให้ไปแบบไปที เดียวเลยจะได้ไม่ต้องเดินทางเพราะว่าการเดินทางเนี่ยแบบเป็นสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงกันอันตรายจาก เพราะพวกเราส่วนใหญ่เดินไปโดยรถยนต์นะครับไม่ค่อยได้บินไม่เลิกแล้วล่ะครับ ผมเองก็ไม่อยากเลิกหรอกครับ แต่เมื่อตอนนั้นน่ะมันป่วยกันจริงๆครับ มันป่วย นอนโรงพยาบาล2คนนั่งเล่น2คน <laughs> ตอนนี้โอเคละตอนนี้ทุกคนกลับมาแข็งแรงเพราะผมบอกว่าถ้าจะฮึดสู้ก็ต้องทำให้มันดีนะ ทุกคนก็สนุกสนานและเล่นด้วยแฮปปี้
โอ้โห อ้าวตกลงคาราบาวไม่เลิกนะครับพี่น้องครับ
นี่คือเป็นเรื่องน่ายินดีนะคุณผู้ชม เพราะว่าต้องบอกว่าเพลงของคาราบาวเนี่ยเป็นเพลงในตำนานที่ไม่มีวันตาย ในเมื่อเพลงไม่มีวันตาย
จริง
วงคาราบาวก็ไม่มีวันตาย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นวงคาราบาวเนี่ยขึ้นคอนเสิร์ตโชว์ให้เราได้ไปฟังกันอยู่เรื่อยๆ จนกว่าอย่างที่น้าแอ๊ดบอกจนกว่าจะตายคาเวทีกันไปเลย
นะฮะจะอยู่กับเราตลอดไปว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ใช่ แล้วคราวนี้เป็นแบบว่าอะคูสติกชิลๆก็ดีเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ที่น้าแอ๊ดเครียดเรื่องแบบโอ้โห
ใช่เพราะเป็น
พอเพลงมันคนลุกฮือตีกัน อาจจะหมดไปก็ได
อาจจะแบบเพราะว่าพอเล่นเป็นอะคูสติกเนี่ยมันความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะให้ความรู้สึกแบบโฟล์กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
้ นั่งชิลๆสบายๆ
แต่เนื้อหาเพลงก็ยังเป็นคาราบาวเหมือนเดิมนะฮะซึ่ง
ถ้ายังตีกันอีกก็เครียดแทนน้าแอ๊ดแล้วเหมือนกันนะ
แปลกมากเลยนะคือเหมือนนั่งฟังแบบว่าอะคูสติกอ่ะคือมันไม่มีกลองมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเร้าใจอ่ะ
เนื้อหาไง อะไรแบบนั้น
นะฮะแล้วปีนี้น้าแอ๊ด69 แล้วนะ
ยังแข็งแรงอยู่เลยใช
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับผมอ้าวเราก็อยากจะเป็นแฟนคาราบาวต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
่ ได้แล้วเป็นข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ มาที่อีกหนึ่งเรื่องคราวนี้เป็นเรื่องของคู่รักนอนอนิวนาวนะคะ
ครับ
นาวทิสานาถกับนิววงศกรนั่นเอง คู่นี้มาราธอนมากนะคบมาเป็น
ครับ
10 ปีแล้วนะคะ ล่าสุดเนี่ยความสัมพันธ์ของเขาก็ long distance ระยะห่างไกลกันเพราะว่าสาวนาวเนี่ยเขาก็เหินฟ้าไปเรียนเป็นเชฟนะคะในออสเตรเลีย
ครับ
ซึ่งถึงแม้จะห่างไกลกันก็คุยกันติดต่อกันตลอด ว่างๆ พี่นิวก็ไปเซอร์ไพรส์นะไปหาไปเยี่ยมอยู่ตลอดเลย
นะฮะ ใช่อย่างล่าสุดเนี่ยพี่นิวเขาก็เพิ่งไปหานาวมาเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับไปช่วยเดินชมธรรมชาติเติมเต็มความคิดถึงกันนะครับเพราะที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกก็ต้องคุยกันผ่านโทรศัพท์นะฮะเขาอัปเดตว่านาวเนี่ยตอนนี้เรียนเชฟจบเรียบร้อยแล้วฝึกงานอีก6 เดือนนะฮะคาดว่าสิ้นปีนี้จบพอหลังจะรับใบประกาศเนี่ย ก็จะกลับมาทำงานเชฟที่ประเทศไทยต่อไปด้านงานแสดงของนาวเนี่ยก็ต้องคอยดูจังหวะอีกทีหนึ่งว่ามันจะไปสรวนกับงานเชฟหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตกันอีกที ดูสิคุณผู้ชมเวลาโพสต์คลิปวิดีโอแต่ละภาพให้เราได้เห็นกันนะ
นะฮะ
ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนะ ต้องบอกว่าแต่ละคู่เนี่ยเวลาที่ห่างไกลกัน long distance อยู่คนละประเทศ มักจะมีปัญหากัน แต่คู่นี้เนี่ยเราไม่เห็นปัญหานี้เลย ก็เลยต้องถามซะหน่อยระยะเวลาก็เนิ่นนานแล้ว ความสัมพันธ์ดีมากๆเลยแล้วเรื่องแต่งงานล่ะ
ครับผม
แต่คุณนิวกลับบอกว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนี้นะคะ กลายเป็นว่าสมัยนี้แล้วเนาะพี่นิวเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นประเพณีที่ค่อนข้างจะฟุ่มเฟือยใช้เงินเยอะสำหรับตัวเขากับสาวนาวเนี่ยก็แค่ให้พ่อแม่สองฝ่ายรับรู้
ครับ
happy กันก็จบ การแต่งงานมันก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จของชีวิตคู่แต่อย่างใด หรือถ้าหากว่าจะมีจริง ๆ อาจจะจัดแบบเป็นงานเล็กๆทานอาหารกัน แล้วก็จัด after party กันไปเลยอย่างนี้
แบบนี้นะฮะแล้วก็เรื่องเบบีก็ต้องถามนิดนึงว่าทั้งคู่เนี่ยคุยกันหรือยังทั้งคู่คุยกันแล้วนะครับว่ายังไม่อยากมีแล้วตอนนี้นาวก็ยังไม่ได้ฝากไข่นะฮะเพราะฉะนั้นความสุขในชีวิตคู่ของนิวแล้วก็นาวตอนนี้ก็คือได้ใช้ชีวิตนะฮะเหมือนเป็นชีวิตครอบครัวเดียวกันมากกว่านะครับ
อ๋อ ใช่แล้ว
แต่งงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคงยังแบบว่ายังไม่ถึงเวลาความเห็นเราตรงกันตรงที่ว่าแบบ จริงๆการแต่งงานมันก็สำคัญนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้จำเป็นในช่วงนี้อะไรเงี้ยแค่แบบ พ่อแม่เรารับรู้แล้วเรามีความสุขดี ครอบครัวเรา happy ทั้งคู่เราก็ไม่ได้แบบ รีบร้อนที่จะแต่งงานมัน ใช้เงินเยอะในงานแต่งงานแล้วมันก็ ในยุคนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผมรู้สึกว่างานแต่งงานมันเป็นประเพณีที่กลายเป็นประเพณีที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าชีวิตคู่ของเรามันจะประสบความสำเร็จหลังจากที่เราจัดงานแต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเอาไว้เราพร้อมแล้ววันนั้นเราอยากจัดงานเราก็ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีพิธีหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีนะอาจจะมีแบบว่านัดมาแค่อย่างมากก็แค่ทานข้าวแล้วก็ ผู้ใหญ่มารับรู้อะไรอย่างเงี้ยครับมาแบบทำบุญ แล้วก็ไป after party เลยอะไรอย่างเงี้ยครับณความรู้สึกณวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะยังไม่อยากมีครับแล้วก็น้องเอง ก็คิดเหมือนกันมันค่อนข้างยากที่จะแบบ เลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้เขามีความสุขได้ในยุคปัจจุบันนี้ความคิดคนเรามันก็เปลี่ยนแปลงกันได้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่นะฮะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการจัดงานแต่งงานเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เองเนี่ยมันก็หลากหลายความคิด
อืม ใช
นะฮะแต่ละค่นก็คิดไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนิวเขาก็บอกแล้วว่าจริงๆแล้วคือให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายได้รับรู้ว่าเป็นตกลงแล้วนะว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ก็ถือว่ารับรู้เพราะอย่างที่บอกว่าจัดงานแต่งงานณตอนนี้เนี่ยโอ้โหราคามันสูงจริงนะ
เออ ใช่ ก็สุดท้ายแล้วอยู่ที่ความสุขของคนทั้งสองคนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นของตัวเองที่จะเลือกว่าเราจะจัดงานแบบไหน หรือว่าเราจะไม่จัดหรือว่าเราจะอยู่ร่วมกันเลยแบบนี้ตอนนี้สมัยนี้มันก็เปิดมากขึ้นนะคะ
ใช
เอาเป็น่ว่าเชียร์ให้คู่นี้เนี่ยเขา มีงานเล็กๆให้เราได้แบบว่าชื่นชมกันหน่อยก็ดีเหมือนกันเนอะ
นะฮะ
อะไรแบบนี้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมขยับมาที่สายคู่จิ้นหลิงออม
ครับ ไม่
ช่วงนี้กำลังดังมากๆเอาใจสายยูริกันหน่อยนะคะจากซีรีส์ใจซ่อนรักนั่นเองเมื่อคืนได้ดูไหมโอ้โหบอกเลยว่าฉากเลิฟซีนเขาแบบ
คู่ยูริคู่ยูริ ครับผม ใจซ่อนรัก โอ้โห เขาบอกว่า love scene ฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำมากฉ่ำแบบจิกหมอนขาดไปหลายใบแล้วนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเจ๊วาวาเขาไปเจอหลิงออมในตึกก็บอกเลยว่าหุยตกใจมากเลยเพราะว่าเหล่าเจ้าหัวใจกับเจ้าความ
โอ้โห นี่
ลับ
โอ้โหนี่ทั้งหมดนี่คือด้อมนะฮะแล้วชื่อด้อมคือเหล่าเจ้าหัวใจกับเจ้าความลับชื่อชอบชื่อ่มากชื่อยาวดี
คือ แฟนคลับ พี เต๋อว่ากี่คนในตึกตอนเนี้ย
โอ้โหนี่เกือบร้อยอ่ะผมว่าเป็นร้อยนะ
เตยว่าหลายร้อยเตยว่าหลายร้อยเลยแหละ
โอ้โห
FC เขาไม่ได้มีเฉพาะคนไทยไงก็จะมี
ครับผม
FC ชาวต่างชาตินะคะเขาก็คอยเหินฟ้ามาเยี่ยมแล้วก็มาติดตามผลงานมาคือมาเฝ้ามารอแบบนี้แต่เขาไม่ได้มามือเปล่านะ
เขาเอาหัวใจมาฝากเหรอ
ความน่า เอาหัวใจมาด้วยอยู่แล้วอันนั้นแน่นอนแต่ว่าเขาเนี่ยมีของติดไม้ติดมือมาให้ทั้งหลิงทั้งออมอันนี้อาจจะธรรมดาธรรมดาเวลาแฟนคลับซื้อข้าวของมาให้แต่ล่าสุดสาวออมบอกว่าตกอกตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเพราะว่านอกจากที่แฟนๆเนี่ยจะซื้อของให้เจ้าตัวแล้ว
โอเคโอเค โอ้โห นะฮะ ครับ ครับ
ยังซื้อให้ทุกคนในครอบครัว
นี
รวมไป่ถึงน้องหมาสุดที่รักก็ได้ของด้วย
ก็ยังได้ของขวัญจาก FC
และล่าสุดค่ะเซอร์ไพรส์มากๆคือลามไปถึงเพื่อนสนิทของสาวออมแล้วด้วย
โอ้โห โอ้โหแล้วออมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังอีกด้วยนะฮะว่าวันก่อนเนี่ยเขาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนสนิทเรื่องเล่นเกมออนไลน์แล้วเพื่อนของออมเขาก็บอกว่าถ้าจะเล่นเกมตอนนี้คือต้องรอกลับไปที่บ้านก่อนเพราะอยู่คอนโดไม่มีคอมพิวเตอร์นะฮะพอเรา FC ได้ยินเท่านั้นแหละถอยคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาให้เลยวันต่อมาโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปฟังหลิงกับออมกันหน่อยครับ
เขาซื้อให้คนรอบตัวเราหมดเลยอะซื้อให้แม่ ซื้อให้หมาเรา ซื้อให้ป๊าป๊าอย่างเงี้ยซื้อให้อาร์ตอย่างเงี้ยเธอรู้บ้าตลกมาก แล้วก็แบบล่าสุดคือลามไปซื้อคอมให้เพื่อนหนูแล้วอะ คือเพื่อนหนูอะไม่มีคอมไว้ stream เกมเล่นกับหนู
อ่า
แฟนคลับก็เลยส่งเงินไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนอะซื้อคอมจะได้เอามาเล่นเกมกับออม
ทุ่มเทสุด
ใช่เขาจะได้แบบเจอเราใน stream เยอะๆอะไรเงี้ยอะไรก็คือแบบแปลกสุดเท่าที่เจอแล้วคือเฮ้ยไม่คิดว่าเขาจะทำเพื่อเราได้ขนาดนี้อ่ะเออ
อืม ช็อกเลยไหมเพื่อน
ช็อกเลย แล้วหนูก็คือแบบ happy มากเพราะปกตินางจะไม่คือเพื่อนคนนี้เขาจะไม่ได้กลับบ้านมาเล่นเกมตลอดเขาจะอยู่คอนโดมันจะไม่มีคอมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ได้เล่นเกมบ่อยๆแล้วค่ะ
ๆอ่า อืมจริงๆรู้สึกไงที่แฟนคลับทุ่มขนาดนี้
โอ้ยดีใจสิ จะมีใคร support เราได้ขนาดนี้นอกจากแบบพี่ๆแฟนคลับเราผู้ใหญ่ที่ support เราเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยผลักดันเราให้มีคนรู้จักมากขึ้นค่ะ
อืมจริงแอบ เกรงใจเขาไหมอะเพราะว่าด้วยแบบ
เกรงใจนี่ค่ะล่าสุดออกสื่อเลยคือล่าสุดมีคนบอกว่า คือออมอะแบ่งคอมใช้กับน้องชายแล้วทีนี้จะเกิดอาการแย่งกันเกิดขึ้นเขาทักมาบอกว่าน้องออมพี่ขอซื้อคอมให้อีกเครื่องนึงได้ไหมออมบอก
อ่า อ่า
ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเอาล่ะน้องออมนิดเดียวนิดเดียวแบบเป็นของขวัญวันรับปริญญา
อืม
จนตอนนี้หนูกำลังดองคือพี่ถ้าหนูลองไม่ต้องเสียใจคือหนูแค่แบบไม่รู้จะตอบยังไงคือหนูเกรงใจจริงๆพี่หนูบอกตลอดเวลาหนูไลฟ์บางครั้งเวลาหนูไลฟ์อะไรเงี้ยเขาจะแบบส่งของขวัญแบบคือมันจะต้องซื้อสติ๊กเกอร์ให้นึกออกปะแล้วเขาซื้อแบบแพงๆมาหนูอุ้ยพี่คือพี่ไม่เป็นไรพี่คือหนูมาแบบไลฟ์อวดของที่แฟนคลับให้อีกทีหนึ่งแล้วแฟนคลับก็ให้เงินหนูมาอีกทีหนึ่งก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่คือไม่เป็นไรจริงๆอะไรเงี้ยหนูอยากมาไลฟ์เพราะอยากมาคุยกับทุกคนจริงๆไม่จำเป็นต้องส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกว่าแค่แบบแค่รักชื่นชอบก็พอแล้ว
ใช่แค่แบบอยู่เม้นอยู่คุยเป็นเพื่อนเราคือเราก็เหงาๆอยู่กันสองคนไม่ก็มีเพื่อนหรอกครับ
<laughs> คือยังไงอะ
ต้องบอกว่าเข้าใจสองคนเลยนะ เพราะว่าเวลาที่แฟนคลับแบบให้เยอะขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราจะตอบแทนเขาได้ยังไงดี
เออ ครับ มันจะมีความเกรงใจอะไรบางอย่างนะเออ
แต่ก็แสดงให้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งเนอะว่าความน่ารักของแฟนคลับอะแค่เขาไม่ได้มองว่ามูลค่าของของอะมันเยอะแค่ไหน
ครับ ใช่ อืม
แต่เขามองว่าให้ไปแล้วศิลปินที่คุณชื่นชอบเขามีความสุขเขามีรอยยิ้ม
ครับ เขาได้ support ศิลปินที่เขาชอบ
นี่แหละเขาคิดแค่นี้ก็ความน่ารักของเหล่าแฟนคลับ แล้วก็หวังว่าจะ support สองคนกันต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
นะฮะนี่ถือว่าเป็น
อาจจะทยอยซื้อเรื่อยๆ แต่ซื้อไปนานๆก็แล้วกัน
อา แต่ว่าล่าสุดออมบอกว่าดองแชทแล้วนะเพราะว่าไม่รู้จะตอบยังไง
มันเกรงใจอ่ะไม่รู้จะตอบว่าอะไรก็ไม่เป็นไรจริงๆนะคะ
เกรงใจนะฮะ เออ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปต่ออีกหนึ่งคนคนนี้ก็เล่นใจซ่อนรักเหมือนกันคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น beauty blogger เป็นนางแบบเป็นนักร้องและนักแสดงนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าฮอตมากๆปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้นะฮะเรากำลังพูดถึงเอแคร์จือปากนะฮะซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ฮอตจริงๆปล่อยซิงเกิลออกมานะฮะอย่างปีนี้เมลอนโอ้โห
เยอะมาก นี่
ก็ถือว่าเป็นเพลงของ
3 เดือนโอ้
สงกรานต์ปีนี้เลยไหม
คือตอนเนี้ย
เมลอนเมลอนเลย
ใช่หลายคนต้องร้องตามและเต้นตามกันได้แน่นอนนะคะตอนนี้ปาเข้าไป54ล้านวิวแล้ว
เออ โอ้โห
งานในวงการบันเทิงก็ไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะเขามีผลงานละครถึง3เรื่อง
อื้อฮือ
ภาพยนตร์อีก2เรื่องอย่างเรื่องที่กำลัง
โอ้โห
on air อยู่ตอนนี้ที่พี่เต๋อบอกเขาร่วมแสดงในซีรีส์ใจซ่อนรักด้วยนะคะ
นี่
ปังมากเป็นตัวเด่นตัวปังตัวสีสันบทคือดีมากๆถ้าขาดตัวนี้ไปรับรองลงเลยว่าซีรีส์จืดลงแน่นอน
สีสันอาจจะหายไปนะฮะและนอกจากงานในวงการแล้วงานอีเวนต์งานลูกค้างานโชว์ตัวเนี่ยนะฮะเอแคร์ก็บอกว่าเคยวิ่งงานวันเดียว6งาน
ใช่ โอ้โหช่ำ
วิ่งยังไงล่ะ6งานโอ้โหวิ่งฉ่ำมากนะฮะเอแคร์ก็บอกว่าทุก่วันนี้เนี่ยบางวันนะฮะมีเวลานอนน้อยสุดคือ3ชั่วโมงนะฮะเจ้าตัวเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยบางทีก็แทบจะหลับกลางอากาศอ่ะ
ใช กลัวจะน็อกกลางอากาศด้วยเหมือนกันลองไปฟังเอแคร์เล่ากันดูค่ะ
ฮอตแต่ไม่ให้มองว่ามาก คือยังมีเวลาหลวมๆอยู่ค่ะ
ยังได้อีก
ยังได้อีกค่ะ ยังสู้งานอยู่ค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเราไหม
โอ้ยก็เรียกได้ว่าใช่ก็ได้ค่ะแม่ เพราะว่ามันมีงานใหม่ๆที่ให้ได้ทำเยอะมากเลยในปีนี้
แบ่งเวลายังไงล่ะเพราะงานเราเยอะมาก
ก็แบ่งได้แหละ คือมันก็สามารถวิ่งได้ แต่มันจะมีบางวันที่แบบว่า โอ้โห ชนไฟไหม้เลยก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ย ไปงานโน้นงานนี้ไม่ทันเลยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราก็พยายามจัดสรรงานให้มันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เช่น เช้าอาจจะไปถ่ายรายการ ตอนเย็นอาจจะถ่ายซีรีส์ได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย เออได้
วิ่งสูงสุดกี่งาน
6 งานต่อวันค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบว่าไปออกอีเวนต์ไปไลฟ์ไปรายการมาสัมภาษณ์แม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เฉลี่ยเวลากันไปได้ก็ได้6อยู่ดีค่ะ เพราะว่ากว่ากระเทยจะนอนก็ตี 3ตี 4ดังนั้นเนี่ยระหว่าง 10 โมงถึงตี 4เรามีเวลาเยอะมากทำอะไรได้หลายอย่างเลย
มันไหวไหม
ไหวไหม จริง ๆ หนูไหวนะแม่ เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่ามันสนุกดีอะรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยอะไร
ไอ้จริงไอ้แคนนอนน้อยสุดกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงประมาณเนี้ยค่ะ ก็แอบมองหาโรงพยาบาลแล้วบ้างช่วงนี้เผื่อได้มีโอกาสได้ไปดูแลภาพรวมตรงนั้น <laughs> ก็กลัววันหนึ่งตัวเองน็อกเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันยังไหวอยู่ก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันไหนที่นอนน้อยแบบอย่างเช่น 2-3 ชั่วโมงนะ จะเป็นวันที่วันรุ่งขึ้นได้ต้องถ่ายซีรีส์หรือถ่ายหนังตลอดเลยอะซึ่งมันเราต้องจำบทอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบเรื่องยากของหนูที่เดี๋ยวหนูต้องแบบแบ่งประสาทตัวเองว่าเราต้องไหวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าแม่มันชอบเผลอรับงานอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังเผลอได้อีก
เผลอได้อีกค่ะเผลอได้อีก
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยโชว์เพลงจากน้าแอ๊ดคาราบาวค่ะ
ครับ ครับแล้วคืนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ Nine Entertain Night Live สองทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้ววันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ